สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คน ผู้ติดตาม ลาวพัฒนาสองเซียนเนาะพี่น้องเนาะ มาและเด้อมาและเด้อลาวพัฒนาสองเซียนมาแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบหกพารวย channel เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ดแล้วพี่น้องวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดแล้วกำลังทำคลิปอยู่นี่ ยี่สิบเจ็ด พี่น้องว่าจังใดเที่ยวที่แล้ว หลุด เที่ยวที่แล้วหลุดเนาะพี่น้องในวันที่ยี่สิบห้าหลุดทั้งสองเสี้ยน หลุดไปหมดเลยบ่เขาจักคน พอมันออก ศูนย์สาม เขาอยู่เขาหลุดของเซียนป้าตานพี่น้องแต่จับคู่หลุด ของเซียนหน้าดีหลุดบ่เขา เซียนป้าตานได้สามอยู่ได้หลุดสาม เพราะว่าเลขออกศูนย์สาม ศูนย์สาม นี่เลยพี่น้องเด้อบัดนี้สิทบทวนความเก่าอันเก่าให้ฟัง วันที่ ยี่สิบห้าสิงหาคม ยี่สิบห้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขจับคู่มากกับห้าหนึ่ง สี่หนึ่งห้าศูนย์ หกศูนย์หกสองหกสาม หนึ่งหก เออมีสี่ศูนย์ตัวหนึ่งมีสี่ศูนย์ตัวหนึ่งสี่ศูนย์ตัวหนึ่งพี่น้อง ผลให้มาเก็ตคู่ หลุดพี่น้องบ่มีตัวนั้น มานี่กะเซียนปาตานกะของเซียนอดีแล้วบางหนึ่งหันของเซียนปาตานกะมี จับ เลขวิ่งสองกับสาม เลข วิ่งสองสาม เลขจับคู่กับสองสี่ สองห้าสองหก สามสี่สามห้าสามหก สามสี่ สามห้าสามหก เลข กลมเด่น สองสี่ฟันตัวเดียวพี่น้อง ของเสี้ยนหน้าดีบ่ฟัน ไปธรรมดาไปคือกันหมด บัดนี้ให้พี่น้อง เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อวันที่ยี่สิบแปด มาแล้วมาแล้วของเซียนปาตันกับเซียนนาดี ของเซียน ของเซียนนาดีนั่น งวดนี้มา หกคู่หนึ่งมาหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดมาเก็ตคู่พี่น้องมากันคู่หนึ่งมาระวังมากันคู่หนึ่งพี่น้อง ของเซียนนาดีเด้อ ของเซียนนาดี ไปต่อเด้อพี่น้องเด้อวันที่ยี่สิบแปด ไปต่อบาทนี่ สิเป็นตัวใดมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมวันที่ยี่สิบแปดลาวพัฒนา เซียนนาดี เอาเลขวิ่งเลขเก่งก่อนพี่น้องเลขวิ่งให้ก่อน เพิ่นวิ่งให้ วิ่ง แปด หนึ่ง รูด รูด รูดแปดรูดหนึ่ง รูดแปดรูดหนึ่ง แต่ว่าโอ้เพิ่นกลม เพิ่นเด่นแปดตัวละพี่น้องลืมเบิ่ง เด่นแปดพี่น้อง กลมเด็กแปด นี่หกคู่พี่น้องมาหลายเด้อ หกคู่ป่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกคู่ เก็ดกับตัวระวังเนาะเก็ดกับคู่ระวัง จับคู่ แปดหนึ่ง แปดหนึ่งหกแปด หกแปด ศูนย์แปด ศูนย์แปด ศูนย์แปดแล้วก็ หนึ่งสาม หนึ่งสาม หนึ่งสามหนึ่งหก หนึ่งหก สามแปด สามแปด เลขให้ระวังพี่น้องไม่ให้เลขให้ระวังนำเด้อ เลขให้ระวัง ระวัง ระวัง ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า ของเซียนหน้าดีพี่น้อง มานี่เบิ้งของเซียนปาตันเดี๋ยวจังเบิ้งตัวกลมเนาะพี่น้องเนาะ สรุปทีเดียวก็จบกันเลย กู้จอหนังเลยเนาะพี่น้องเนาะ ของเซียนปาตานบัดนี้ เซียนปาตาน เซียนปาตาน ปาตาน เซียนปาตาน เลขวิ่งพี่น้อง ไว้นี่แล้วเลขวิ่งบ่หลายโต วิ่ง เลขวิ่ง แปดวิ่งเก้า แปดเก้า ลูด ลูด วิ่ง แปดวิ่งเก้าลูด ลูดแปดลูดเก้าพี่น้อง เด่นแปดล่องเก้า จับคู่ แปดศูนย์ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสอง มีตัวกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อเที่ยวนี้มีตัวกันของเซียนปาตาน ตัวกัน กัน ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สาม นี่ตัวกันสองตัว ต่อก็แปดคู่ละพี่น้อง ปุคุณ ผู้ขุน ปูขุน เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้มาเบิ่งมา ส้มกัน ดีๆเด่นๆงวดที่แล้วก็ลุดกันเป็นทีมเลยเนาะพี่น้องเนาะ ของเซียนปาตันก็ลุดของเซียนนาดีก็ลุดของปูคุณก็ลุด ย่ามเขาก็เขาน้ำกันดีแท้ดอกย่ามลุดก็ลุดไปน้ำกันเป็นแถวเลย ของเซียน นาดี วันที่ยี่สิบแปด สิงหาคมนะพี่น้องลาวพัฒนา มืออื่นมืออื่นพี่น้องมือวันจันทร์วันจันทร์ที่ยี่สิบแปด เลขจับคู่ ของเซียนนาดีเลขจับคู่ แปดหนึ่ง แปดหนึ่งกระเด็นเลยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกลมเลยเพิ่นว่ากลมเลยแปดหนึ่งฟันเลย แปดหนึ่ง แปดหนึ่งแปดหก หกแปด ศูนย์แปด หนึ่งสามกับฟันเลยกลมอีกเลย หนึ่งสามกับฟันกลมเลย หนึ่งหกสามแปดอันตัวนี้ตัวระวังให้ระวังพี่น้องศูนย์เก้า นี่คือของเซียน นาดี วิ่งแปดวิ่งหนึ่งลูดแปด เด่นแปดได้อพี่น้องเด้อ ของเซียนป้าตาล วิ่งแปดวิ่งเก้า ลูดเด่นแปด จับคู่ของเซียนป้าตาล จับคู่ จับคู่ แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสองกลมเลยบ่ฟันดอกฟันตัวเดียว พอฟันสองฟันสามคู่นี่ฟันเดียวเลย ใจกล้าใจกล้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ตัวกันนี่ ศูนย์หนึ่งศูนย์สามพี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้แคปหน้าจอได้ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ เอาไปจัดกัน อันนี้มักจัดอันนี้ขัดกับพันไปเนาะพี่น้องเนาะ คือว่านะของ เป็นเลขคำนวณพี่น้องเอ้ยบางทีก็เข้าบางทีก็หลุด ความแม่นยำก็ มีอยู่แปดสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พุ่นละพี่น้องแต่ละเซียนแต่ละสำนักก็ได้ พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งว่าแม่นว่าสิเขียนมา ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องส้มเอาหยดไหลหยดแซ่ซื่อๆต้องคำนวณมาอย่างดีพี่น้อง มาอย่างดีมาอย่างเก่ง นี่แหละพี่น้องให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ เพื่อโศกเพื่อมันเพื่อลำเพื่อรวยคนเฮามันดวงบ่คือกันดิ ผู้ อันหนึ่งคิดตัวหนึ่งผู้หนึ่งคิดตัวหนึ่งเอาหัวเอาหัวคิดเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเบิ่งใส่ สำนักเอื้อนนำ มักตัวใดจัดเลยขัดตัวใดผ่านให้พี่น้อง ผู้ติดตามสุขุสุคนโชคดีเฮงๆปังๆกันเด้อ ลำรวยลำรวยกันวันที่ยี่สิบแปดนี้ลาวพัฒนาสองเซียนของปู่ขุนปล่อยไปแล้วเขาเบื้องโลด ของปู่ขุนปล่อยไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สองเซียนตามมา สองเซียนเซียนนาดีกับเซียนปาตัน มือ เอื้อนกะรวยกันเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องโชคดีสุขุสุขคน บ่เจ็บบ่จนกันเด้อคุณพระรักษาสวัสดี